คุณผู้ชมคะมาถึงช่วง Focus Talk นะคะช่วงสุดท้ายของ World Focus วันนี้ค่ะแล้วก็วันศุกร์นะคะเราจะชวนคุยเกี่ยวกับเรื่องความสวยความงามแต่ว่าวันนี้แน่นอนค่ะจะเป็นเรื่องที่แตกต่างออกไปจะมาโฟกัสกันที่พฤติกรรมของคนในยุคปัจจุบันนั่นก็คือการซื้อขายเสื้อผ้าออนไลน์นะคะกับแขกรับเชิญของเราค่ะคุณปฏิญญาเกี่ยวข้องคุณกีตาร์บรรณาธิการแฟชั่นนิตยสารมาเรียแคลร์ค่ะสวัสดีค่ะคุณกีตาร์ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
บอกคุณผู้ชมว่าเราจะชวนคุยเกี่ยวกับเรื่องการซื้อขายออนไลน์ซึ่งเดี๋ยวนี้คือพฤติกรรมของผู้บริโภคเปลี่ยนไปนะคะเนี่ยกดแค่กดนิดๆหน่อยๆเนี่ยก็สามารถที่จะซื้อของได้ตลอดเวลาทีนี้ให้คุณกีตาร์มองก่อนว่าตลาดหลักคือตลาดแฟชั่นเสื้อผ้าออนไลน์ตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างคะ
จริงๆแต่ว่าค่อนข้างบูม แต่ว่าถ้าถามต้าเราต้าอยากแยกเป็นสองประเด็น คืออันแรกเนี่ยคือเว็บไซต์ที่เว็บไซต์ออนไลน์ในการช้อปปิ้งที่มีรูปแบบที่ค่อนข้างชัดเจนในการ
ค่ะ ค่ะ
ในการจ่ายตังค์ในการเลือก sizing สีหรืออะไรทุกอย่างอะนะคะ
คือแบบดูเป็นมืออาชีพนิดนึงประมาณนั้นค่ะ
เป็นมืออาชีพหน่อย อีกอันหนึ่งก็คือ <coughs> อย่างที่เราเห็นกันบ่อยๆ ก็คือไม่ว่าจะเป็นใน Instagram หรือ Facebook ที่มีการเดี๋ยวนี้แบบต้าสังเกตต้าเลยวันไหนต้า scroll ดูว่าใคร follow บ้างก็จะมีบรรดาร้านค้าเครื่องสำอางครีมเอยรองเท้ากระเป๋าแบรนด์เนมอะไรเงี้ย
ค่ะ
จะ follow เรา
อืม
ซึ่งแต่ว่ามันก็จะเป็นแยกกันเป็นสองประเด็นดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ่ะเอาประเด็นแรกก่อนประเด็นที่แบบว่าดูเป็นมืออาชีพมีการซื้อขายกันแบบชัดเจนมีรูปแบบที่ชัดเจนอันนี้ตลาดตอนนี้เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างคะในแง่นี้
ดีมากเลยนะคะที่รู้ว่าดีเพราะว่าวัดจากตัวของแบรนด์ตัวเองอย่างแบรนด์ Patinya ของตัวเองเนี่ยก็จะมีเว็บไซต์ที่มีการซื้อขายอย่างชัดเจนมีการสามารถจ่ายทาง
ค่ะ
PayPal ที่ที่ชัดเจนมีการชิปปิ้งส่งถึงหน้าบ้านไม่ว่าจะเป็นเมืองไทยหรือเมืองนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งก็จะมีกลุ่มลูกค้าต่างชาติหรือลูกค้าต่างจังหวัดที่เขามีมีเม็ดเงินมีมีกำลังการซื้อค่อนข้างเยอะเนี่ยยอมที่จะลงทุนเพราะเขามีความรู้สึกว่าการที่เขาจะบินมาช็อปที่ช็อปไม่ว่าจะเป็นพารากอนเซ็นทรัลเวิลด์หรือเซ็นทรัลชิดลมเนี่ยมันเป็นเรื่องเป็นเรื่องยุ่งยากกับการสมมติว่ากว่าจะซื้อตั๋วเครื่องบินไหนจะต้องหาที่พักค่าทุกอย่างอะค่ะกับการซื้อออนไลน์ราคาอาจจะสูงกว่าแบรนด์ทั่วไปแต่เขามีความรู้สึกว่าดีกว่าเขามาช้อปปิ้งเพราะว่าเขาอาจจะเป็นกลุ่มลูกค้าที่เคยได้ลิ้มลองสัมผัสตัวแบรนด์เสื้อผ้าอยู่แล้วดังนั้นเรื่องคุณภาพเรื่อง
อืม ค่ะ อืม อ่ากว่าจะมาอ่าใช่ ค่ะ อืม อืม
cutting เรื่อง sizing ของเขาทุกอย่างเนี่ยเขารู้อยู่แล้วดังนั้นการที่เรามีการที่เราทำแบรนด์แล้วเรามี option ให้เขาเลือกในการช้อปปิ้งเป็นอีกทางเลือกหนึ่งมันก็สามารถเพิ่มแบบเพิ่มมูลค่าให้กับแบรนด์ด้วยแล้วก็เพิ่มรายได้ให้กับแบรนด์ด้วยในทางในทางเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ที่โฟกัสเพราะว่ามันจะมีกลุ่มคนอ่ะเราจะแบ่งเป็นสาม สามอย่างคือคนขายคนซื้อแล้วก็ตัวสินค้า
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ถ้าเป็นเว็บไซต์ที่คุณกีตาร์พูดถึงเนี่ยแบบมีรูปแบบที่ชัดเจนคนขายเนี่ยค่ะเขาต้องปฏิบัติตัวยังไงคะ
ถ้าเว็บไซต์ชัดเจนเนี่ยแต่ว่าคนขายเนี่ยง่ายละอาจจะไม่ต้องมามามามีปฏิสัมพันธ์กับลูกค้ามากนักแต่ว่า คนที่ดูแล control เว็บไซต์เนี่ยอาจจะต้องมีการโต้ตอบถามเรื่อง
ค่ะ
sizing สีเนื้อผ้าอะไรเงี้ยมากหน่อย ซึ่งต่างจากพนักงานขายในร้าน
ค่ะ
แต่ว่ากลุ่มลูกค้าที่เขามาซื้ออย่างในในเว็บไซต์เนี่ยอันดับแรกคือเขาต้องรู้จักตัวแบรนด์ มีความไว้เนื้อเชื่อใจในตัวแบรนด์เป็นอย่างดี
อืม
สองเขาอาจจะเคยสัมผัส เคยเป็นลูกค้าของแบรนด์อยู่แล้ว
ค่ะ
แต่บางคนเนี่ยเกิดท้องแล้วเพิ่งคลอดลูกต้องดูแลลูกแต่รักแบรนด์เรามากๆ แต่ก็หาเวลาออกมาช้อปปิ้งไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
เขาก็จะรู้อยู่แล้วว่าว่าคุณภาพของแบรนด์เราเป็นยังไง ดังนั้นเนี่ยแต่ว่ามันเป็นเรื่องของคุณภาพของแบรนด์กับกับตัวระบบในการในการเขาเรียกในการสั่งซื้อสินค้าแล้วก็โอนถ่ายสินค้าเนี่ยไปให้ผู้บริโภคถึงบ้านยังไงมากกว่า
ค่ะ ทีนี้พูดถึงเรื่องไซส์ที่คุณกีตาร์พูดถึง เพราะว่าพฤติกรรมของผู้บริโภคนี้มองในแง่ของของของคนซื้อแหละ
ค่ะ
เออบางคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ายังอยากที่จะมีอารมณ์เดินเข้าไปหยิบจับของจริงดูเนื้อผ้า หรือว่าเข้าไปลองในห้องเสื้อ คือมันจะมีความรู้สึกเป็นอีกแบบหนึ่ง ตอนนี้พฤติกรรมของผู้บริโภคมันยังคงเป็นแบบนี้อยู่ไหมคะ
แต่ว่าเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆ อย่างตัวเองโดยส่วนตัวเลยเนี่ยยังติดพฤติกรรมอันดับแรกคือ
ดิฉันก็เชื่อว่าหลายๆคนยังติดอย่างนี้อยู่ เพราะดิฉันก็เป็นอยู่
ค่ะ
นะคะ
อย่างตัวเองเนี่ยจะไม่ค่อยกล้าช้อปปิ้งของออนไลน์เพราะเป็นคนแบบช่างเลือกเป็นคนทำเสื้อผ้าเองด้วยเป็นบกแฟชั่นด้วยเห็นของสวยๆงามๆดังนั้น
อืม ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่เราโฟกัสคือเราไม่ได้โฟกัสเรื่องเรื่องเงินในการซื้อละเราโฟกัสเรื่องคุ้มกับการซื้อหรือเปล่าคือคุณภาพมันต้องดีซื้อมามันต้องใส่ได้ค่อนข้างดีเราต้องลองพอดีกับหุ่นเพราะ
อื ม ค่ะ
cutting หรือ fitting หรือ pattern เนี่ยมันต้องมันต้องได้สำหรับตัวเอง ดังนั้นเนี่ยตัวเองก็จะเป็นกลุ่มประเภทแรก
ค่ะ
คือ
อืม
ซื้อออนไลน์น้อยหน่อย นอกจากแบรนด์ที่เราเชื่อมั่นจริง
อย่างนี้คนขายที่เขาขายคนอย่างลักษณะกรุ๊ปที่คุณกีตาร์พูดถึงรวมถึงคุณกีตาร์รวมถึงดิฉันด้วยเนี่ยเขาต้องปรับตัวยังไงเพื่อที่จะดึงคนเหล่านี้ให้ไปซื้อของเขามากขึ้นคะ
ๆค่ะ ค่ะ ถ้าว่าจริงๆแล้วร้านค้าอย่างแบรนด์ Patinya เนี่ยต้าจะบอกเด็กๆตลอดเวลาว่าลูกค้ามันก็จะมีลูกค้ากลุ่มที่เป็นอย่างต้าอยู่คือ
อืม
ลองของแล้วพอเด็กตามเช่นพี่ขาอาทิตย์นี้ของใหม่เข้านะคะแบบมาชมไหมคะโอ๊ยอาทิตย์นี้พี่ยังยุ่งไปต่างประเทศอีกสองอาทิตย์ไปต่างประเทศกว่าจะกลับมา
อืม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  อืม อันนี้เป็นข้ออ้างของเรา <laughs> ข้ออ้างของคนซื้อ
ใช่ต้าก็ไม่รู้เหมือนกันซึ่งต้าก็เลยต้องบอกน้องพนักงานขายเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
น้องเซลล์ที่ขายของให้ต้าว่าอย่างนั้นหนูก็ต้องบอกว่าถ้าพี่อยู่เมืองนอกพี่ก็ช้อปปิ้ง Patinya ได้แค่เข้าไปดับเบิลยู
อืม
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท ปฏิญญาบี เค เค ดอท คอม
ค่ะ
สี sizing ทุกอย่างพี่ทราบอยู่แล้ว แล้วก็มีของอัปเดต ซึ่งในหน้าในหน้าในหน้าเว็บเนี่ยมันก็จะมี new arrival อยู่ ดังนั้นของชิ้นใหม่อ่ะเข้าตามช็อปพี่สามารถช็อปได้เลย
อืม
แล้วก็อาจจะถ้าไม่มีเวลามาช็อปที่นี่ก็เดี๋ยวเราบริการเรามีส่งถึงบ้านถึงหน้าบ้านพี่ภายในสามวันสองวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้นซึ่งก็เป็น
ค่ะ อืม ค่ะ
option หนึ่งที่ตัวเจ้าของแบรนด์เนี่ยบอกกับเด็กเพื่อให้เด็กสื่อสารต่อกับผู้บริโภคต่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อันนี้เป็นกรุ๊ปแรกทีนี้มาเป็นกรุ๊ปที่สองที่คุณกีตาร์พูดถึงกรุ๊ปแรกเนี่ยที่ยัง
ค่ะ
ยังอยากที่จะใช้พฤติกรรมแบบเดิมๆแต่มันก็มีอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นพฤติกรรมใหม่
ค่ะ แบบใหม่ <laughs> เรียกว่าสดใหม่จริงๆแล้วคนใกล้ตัวอย่างน้องผู้ช่วยทุกๆคนเลยอะไรเงี้ยค่ะต้าว่าเป็นกลุ่มเงินที่ทำเงินค่อนข้างค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยแหละคุณฟางเพราะว่าเด็กสมัยนี้เนี่ยหลังจากถามน้องๆเพราะเวลานั่งขับรถไปแล้วมีคนขับรถแล้วก็เด็กสองสามคนเนี่ยจะไปประชุมกันเขาก็จะแบบแชะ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 ก็ต้องหันไปว่าเอ๊ะทำอะไรกันน่ะเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าอ๋อหนูช้อปปิ้ง
<laughs> กลุ่มนี้เป็นยังไงคะ ค่ะ
ในไอจีอยู่ตัว
เพราะเดี๋ยวนี้ร้านค้ามันอยู่บน
มือถือทั้งหมด
บนโทรศัพท์มือถือทั้งหมดแค่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน
ถูกต้องค่ะ แค่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันหรือบางที ไอ จี เรา follow มีของใหม่มามันก็ feed ขึ้นใช่ไหมคะเขาก็แค่
อืม สั่งซื้อได้เลย
snap หน้าจอ
ค่ะ
ส่งไปให้กับ
ร้านค้าอืม
แม่ค้าคนขายถูกใจก็โอนตัง อีคอมเมิร์ซอะไรทุกอย่างที่มันใช้ใน e-bank อะไรทุกอย่างได้เลยทันทีแล้วเด็กๆเหล่านี้ก็เป็นแล้วต้าก็เคยถามว่าทำไมถึงถึงกล้าไปช้อปปิ้ง
อ่าใช่ใช่
ของ ของในเว็บโดยที่เราไม่เห็นของ
ค่ะ
เขาก็บอกว่าก็เสี่ยงบางทีก็อาจจะเจออาจจะเจอแบรนด์ที่เขา cutting ดีก็ได้นะพี่กีตาร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วต้าก็บอกว่าอ้าวแล้วถ้าเกิด เกิดของมากับในีรูปในรูปมันถ่ายสวยของมาไม่สวยทำไงเขาก็บอกว่าก็ไม่เป็นไรคราวหน้าหนูก็ไปบล็อกแบรนด์นี้หนูก็ไม่ซื้อหนูก็ไม่ต้อง
ไม่ด ค่ะ อืม
ช้อปปิ้งหนูยอมเสี่ยงเพราะบางที ซื้อมาตัวละ แปดร้อยพันห้าเขาก็มีความรู้สึกว่า
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เวลาออกไปข้างนอกเนี่ยไปกินข้าวไปอะไรเนี่ย เงินก็ประมาณนี้อยู่แล้ว
อืม
ดังนั้นเขามีความรู้สึกว่าเขายอมเสี่ยง แต่ถ้าเกิดเขาเจอแบรนด์ที่ถูกใจเขาก็กลายเป็นง่าย หนูก็ทำงานไปเรื่อยๆกลางคืนหรือเวลาว่างหนูก็ช้อปปิ้งรถติดหนูก็ช้อปปิ้งไม่ต้องไปห้างไม่ต้องเสียเวลา ซึ่งกลายเป็นพฤติกรรมคนรุ่นใหม่จะเป็นอย่างนี้อาศัยความสะดวกสบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ สิ่งที่คุณกีตาร์พูดถึงเนี่ยที่ฉันจับได้อย่างหนึ่งก็คือว่าไม่ว่าจะเป็นเว็บที่ขายแบบเป็น เป็นเรื่องเป็นราว มีรูปแบบที่ชัดเจน
ค่ะ
หรือว่าจะเป็น ไอ จี ที่คุณกีตาร์พูดถึงพฤติกรรมของผู้บริโภคเหมือนกันนะ เพราะว่าจะต้องลอง
ถูกต้องค่ะ
ก่อน คือถ้าไม่ใช่ก็จะไม่เอาอีกต่อไป ทีนี้มาย้อนกลับมาที่คนขายละ เพราะว่าสิ่งที่สำคัญที่จะต้องให้ลูกค้าติดเนี่ยนะคะ ก็คือความน่าเชื่อถือ มันมีคีย์ปัจจัยหรือว่า key success อะไรบ้างที่คุณกีตาร์พอจะแนะนำได้ไหมคะว่าทำอย่างไรถึงจะให้ขายของออนไลน์ได้สำเร็จ
อย่างในเว็บไซต์เนี่ย <clears throat> ง่ายมากเลยค่ะอย่างในเว็บของเว็บที่มีความ professional ในการเป็นมืออาชีพเนี่ยมันจะมีระบบในการจ่ายตังค์ที่เรียกว่า PayPal อยู่ในนั้น
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งอย่างต้าสมมติต้าไปติดต่อคนที่เขาทำเว็บเขาก็จะถามเลยว่าระบบการจ่ายตังค์เนี่ยคุณต้าอยากได้แบบ PayPal
เขาจะถามเลยใช่ไหมคะ
เลยไหมเขาจะถามคือเขาก็จะ add เป็นเป็นระบบของเขาซึ่งต้าก็เอาเพราะเราอะโดยส่วนตัวเวลาเราดูเว็บไซต์ช้อปปิ้งเมืองนอกทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นแบบเว็บเอ่อ
อืม
Net-a-Porter ทุกอย่างที่เราช้อปปิ้งของเมืองนอกเราจะรู้ว่าเขามีระบบตัวนี้อยู่
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยระบบนี้เนี่ยมันช่วยยังไงมันช่วยในการที่กรณีสมมติว่าคุณฟางเนี่ยซื้อของแบรนด์ Patinya
อืม
ผ่านทาง PayPal
ค่ะ
ของไม่ได้ คุณคุณฟางไม่ต้องตามกับตัวแบรนด์ Patinya แค่บอก PayPal ว่า I จ่ายไปวันนี้เนี่ย I ไม่ได้ของ
อ๋อ
PayPal เนี่ยเขาจะเป็นคนรับผิดชอบในการตามสินค้าทุกอย่างให้
อืม
และถ้าเกิดไม่ได้เขาพร้อมจะ refund เงินคืนได้ ดังนั้นความน่าเชื่อถือเนี่ยมันมีค่อนข้างเยอะ
อืม
ถ้าไม่ได้ตามระยะเวลาหรือทุกอย่างเนี่ยสามารถ refund ได้ มันก็เป็นเหมือนส่วนช่วยว่าเงินที่เราเสียเราไม่ลอยไปกับแม่ค้าที่ เข้าใจใช่ไหม
ที่เชิดเงินหนีไป
ที่เชิญมันหนีไปเพราะ
ใช
PayPal เนี่ยเหมือนการันตี
่ ค่ะ
ส่วนหนึ่งไม่ว่าคุณคุณคุณฟังจะมีบัตรเครดิตของอะไร PayPal เขาก็จะมี
อืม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 
list มา แล้วก็ใช้ได้จะเป็นวีซ่าจะเป็นวีซ่าอิเล็กตรอนจะเป็น
ค่ะ
ทุกอย่างอะค่ะได้หมดเลย ดังนั้น ถ้าเกิดว่าแบรนด์ที่มีความ professional และมีระบบนี้อยู่ในการซื้อขายในในเว็บไซต์ที่ชัดเจนเนี่ยมันก็ช่วยให้ลูกค้าเนี่ยเกิดความไว้เนื้อเชื่อใจไว้วางใจในการช้อปปิ้งได้เป็นอย่างดี
อืม ค่ะอ่ะละค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เสียดายเวลาน้อยมากๆเลยยังมีอีกหลายประเด็นนะคะที่เกี่ยวข้องกับแฟชั่นอยากจะให้ได้ติดตามกันด้วยวันนี้ขอขอบคุณคุณปฏิญญาเกี่ยวข้องหรือว่าคุณกีตาร์บรรณาธิการแฟชั่นนิตยสารมาเรียแคลร์ค่ะขอบคุณขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมคะหมดเวลาสำหรับ World Focus วันนี้แล้วนะคะก็วันเสาร์อาทิตย์พักผ่อนกันอย่างมีความสุขแล้วก็หลายๆคนอาจจะอยากช้อปปิ้งออนไลน์ด้วยนะคะเอาละค่ะคุณอภิรักษ์หานพิชิตวณิชดิฉันวิลาสินีแวนฮาเรนพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ